Evening my friend สวัสดียามเย็นครับเนี่ยไปหาซื้อต้นไม้มาแล้วปลูกต้นไม้ป่า อันนี้ ปลูกไม้ผลบ้าง สารพัดไม้ผลแล้วเราไปเลือกมา ลงทุนกันหน่อย อันนี้เขาเรียกว่าลิ้นจี่ลิ้นจี่ อยากกินอะไรก็ปลูกกันนั่นแหละ ปลูกไปหลายอย่างแล้ว ไม่รอดสักอย่าง แต่ครั้งนี้ต้องรอด มีบทเรียนแล้วนี่ แม่ค้าเปลี่ยนถุงใหม่รากเดินได้ดีมากเลย มันต้องรอด เพราะเราดูแลมันอย่างดี โอ้โห แตกนิดหน่อย เอ๊ะก็แตกใบดีอยู่เนาะ เอาโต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  โตโตใหญ่ๆ เดี๋ยวเพิ่มปุ๋ยเขาหน่อย นี่เป็นปุ๋ย หมักข้ามปีมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เมล็ดเราแล้งเรียบร้อยไปแล้วเหลือแต่ตอ นี่เรียบร้อยไปไม่ใช่น้อยขาดเราก็เลยเอาปุ๋ยนี่มาใช้งาน เขาบอกว่าฟอสฟอรัสเยอะที่เท่าเร่งราก ใส่ไป แล้วก็กบโคนให้แน่นๆ หัวไม่แน่นเหยียบข้างหน่อยก็ได้ มันแน่นแล้วลงปุ๋ยรอบนอกไปหน่อยให้รากเขาเดินหากินเอง รอบนอก แล้วก็เอาดินปิดเข้าไป ช่วงนี้ช่วงหน้าร้อน อากาศแล้ง เราก็ต้องถมดินกันหน่อย ปลูกให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงนี่แหละ แล้วก็ห่มดินด้วยใบกล้วยนี่ครับอาศัยพึ่งพากัน ก็ แม่ค้าว่าอีก2 ปีได้กินครับงั้นอีก2 ปีมาตามดูกัน นี่แปลงนี้เป็นไม้จาก ต่างประเทศ ตะบองเพชร ปลูกในดงเบาบับนี่แหละ เดี๋ยวเบาบับเข้าปีที่4แล้ว เขาว่าปีที่5น่าจะได้ผล เรามาดูต้นใหญ่ๆนี่ คงต้องปล่อยตามธรรมชาติไม่ได้ถ้าอยากได้ผลเร็วๆนี่ต้นใหญ่แล้ว ผมก็ต้องเอาปุ๋ยมาให้ แปลงนี้ปลูกไว้ถี่มากครับเบาบับ เมตรคูณเมตร เพราะเขาบอกว่าเบาบับเป็นไม้ล้อมได้ดี มีคนที่ยังสนใจอีกเยอะเป็นไม้ที่ใหม่สำหรับหลายคน แปลงเบาบับทั้งหมด หลังจากแล้งที่ผ่านมาสลัดใบ พอได้ฝนนิดหน่อย ก็เริ่มที่จะ แตกใบ แต่เรา เอาตะบองเพชรมาปลูกแทรกไว้ เพราะว่าช่วงหน้าแล้ง ก็คงจะเหลือตะบองเพชรกับใบบับนี่แหละ ที่ยืนต้นคงทนอยู่ แล้วก็ตะบองเพชรก็กินได้ บาบับก็กินได้ คลังอาหารครับพืชอาหาร ส่วนด้านนี้ก็ พื้นๆที่เรากินกันเป็นประจำ กล้วยบ้างมะพร้าวบ้างมะละกอบ้าง ของไส้ไก่ น้ำแห้งหมดแล้ว เราก็จะปลูกผักบุ้งในของไส้ไก่นี่แหละ อันนี้เป็นเงาะ ให้กล้วยเป็นพี่เลี้ยง สับปะรด มะละกอ มะลิด อันนี้ เกาลัด แถมด้วย สมุนไพรพื้นบ้านตัวน้อยๆ เอาไว้ทำยา สวัสดีครับ